2 นาทีค่ะ
สวัสดีค่ะ กราบเรียนท่านผู้กำกับ กราบเรียนเจ้าหน้าที่สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ทุกท่านนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้าน และอยู่หน้าสน.แห่งนี้ วันนี้หน่วยปฐมพยาบาลอาสาภาคสนาม First Aid Volunteer หรือ FAV 53 ผู้ก่อตั้งคือแหวนเองนางสาวณัฐธิดามีวังปลาใช่ค่ะท่านเขียนชื่อได้ถูกต้องไม่ผิดกทรถก็ไม่ผิด แต่สิ่งที่ท่าน ใส่ข้อหามาผิดคือ ฝ่าฝืนพรกชุมนุม ด้วยเหตุต้องหาว่า ร่วมกันจัดให้มีกิจกรรมกลุ่มเพื่อการชุมนุมใดๆโดยไม่จัดให้ผู้ร่วมกิจกรรมปฏิบัติฝ่าฝืนคำสั่งห้ามชุมนุมหรือ จัดการชุมนุมระหว่างมีคำสั่งห้ามชุมนุม ร่วมกันโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียงด้วยกำลังไฟฟ้าโดยไม่รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่พนักงาน ท่านคะ วันนั้นถ้าแหวนขึ้นไปเวทีถือไม้แบบนี้เขาเรียกว่าขึ้นเวทีเขาเรียกว่าไฮปาร์ค วันนี้แหวนจะมาแนะนำให้ท่านได้ฟังว่าไฮปาร์คมันเป็นยังไงการไฮปาร์คคือการยืนบนเวทีแล้วพูดในอุดมการณ์พูดในสิ่งที่จะถูกกระทำพูดในสิทธิตัวเองที่โดนเหลื่อมล้ำวันนี้เราชาวอาสา ถูกริดรอนสิทธิ์ถูกสั่งห้ามในการเข้าช่วยเหลือประชาชนสิ่งที่แหวนถูกกระทำมาตลอด10 ปี ปี 53 ถูกไล่ฆ่าถูกยิงถล่มเต็นท์ยาจากเจ้าหน้าที่5 นายบนรางรถไฟฟ้า BTS หน้าวัดปทุมวนารามสูญเสียกำลังหน่วยแพทย์ไป3 นายคนที่1นายมงคลเข็มทองอาสาปอเต็กตึงคนที่2นายอัครเดชขันแก้วผู้ช่วยทีมงานพยาบาลอาสาคนที่3นางสาวกมลเกตอัครหาสพยาบาลอาสาประจำเต็นท์ยาดิฉันรอดเพราะว่าวิ่งเข้าไปช่วยเหลือผู้ชุมนุมที่ถูกยิงที่โบสถ์ ในโบสถ์ทหารก็ยังยิงประชาชนไม่เว้น เราเป็นหน่วยแพทย์ที่ทำงานอยู่ตรงกลางเช่นท่านคนกลางๆอย่างนี้แหละที่มันไม่เคยเลือกข้างฝ่ายใดแต่เราทนไม่ได้ที่เห็นประชาชนและนักศึกษาถูกกระทำถามว่าเพื่อนที่ตายไปถูกกระทำมากมายขนาดนี้ทำให้เราย่อท้อจากการเป็นจิตอาสาอีกหรือไม่ตอบตรงๆค่ะท่านไม่ค่ะไม่มีสิ่งใดเหนือ ความเป็นคนคือการช่วยเหลือคนที่ถูกกระทำสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันควรจะเท่าเทียมนะคะสิ่งที่ประชาชนออกมาเรียกร้องตรงนี้เขาก็มาโดยการขออนุญาตการแจ้งชุมนุมแล้วหาใช่ว่ามาตามอำเภอใจหาใช่ว่าอยากจัดก็จัดแล้วเขตพื้นที่ตรงนั้นมันอยู่นอกเหนือพรกฉุกเฉินใช่หรือไม่แล้วสิ่งที่หน่วยแพทย์มาตั้งโต๊ะตรงนั้นทางเวทีได้ประกาศว่า มีหน่วยปฐมพยาบาลอาสาของพี่แหวนอยู่ฝั่งซ้ายมือคนไหนเจ็บป่วยไม่สบายให้มารับการรักษาที่นั่นเราเป็นหน่วยแพทย์ภายในซึ่งพอมาถึงหน้างานเราได้ประสานกับเจ้าหน้าที่เวรคือเจ้าหน้าที่มูลนิธิที่อยู่รอบนอก เราประสานว่าหากมีคนเจ็บภายในเราจะนำส่งยังไงอันนี้คือหลักการคอมมานโดง่ายๆเลยค่ะถามว่าทีมงานเรามีอะไรเรามีครบค่ะครบทุกอย่างเรามีคอมมานเดอร์เรามีทีอาร์ที่จะสามารถเช็คได้ว่าผู้ป่วยนั้นมีอาการรุนแรงมากแค่ไหนสามารถคัดแยกบุคลากรสามารถคัดแยกผู้เจ็บป่วยก่อนนำส่งโรงพยาบาลไม่ใช่ทำกันเล่นๆเราเป็นมืออาชีพในการช่วยเหลือช่วยชีวิตคนยื้อกับมัจจุราชและยังมายื้อกับกฎหมายที่มันไม่เป็นธรรมอยู่ตอนนี้ สิ่งที่หน่วยแพทย์รับไม่ได้คือวันนี้ เราถูกลดศักดิ์ศรี เราถูกใส่ร้าย เราถูกกระทำมาตลอด10 ปี เราไม่เคยมาประกาศตรงนี้เราไม่เคยออกมาชี้แจงให้ฟังเราได้ไปอยู่เงียบๆด้วยการประสานงานขอร้องให้เห็นแก่นาย ขอร้องพี่ตามคำสั่งนายพี่ทำตามคำสั่งนายจิตใจของพี่มีความเป็นคนอยู่ไหมคนเจ็บอยู่ตรงหน้าน่ะแล้วขอเข้าไปช่วยคนเจ็บที่อยู่ตรงหน้าก่อนได้ไหม จะจับเป็นอีกเรื่องหนึ่ง จะยัดคดีเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่การช่วยเหลือชีวิตของคนเป็นสิ่งสำคัญมันเป็นสิ่งที่หน่วยแพทย์และพยาบาลที่ร่ำเรียนมามันเป็นจรรยาบรรณของพวกเราไม่ว่าทหารหรือตำรวจเราก็ช่วยเราช่วยเหลือทหารและตำรวจมากกว่าช่วยเหลือประชาชนด้วยซ้ำเราเข้าประสานงานกับทางตำรวจกับทางเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบก่อนที่จะประสานกับทางเวทีด้วยซ้ำทำไมถึงบอกว่าเราขึ้นเวทีไฮปาร์คทำไมถึงบอกว่าเราเป็นผู้จัด เอาปัญญาที่ไหนไปจัดคะแค่เวลาจะช่วยคนเวลาจะกินข้าวเวลาลงภาคสนามน่ะมันยังแทบจะไม่มีเลยวันนี้จึงอยากจะมาขอวิงวอนกับทางสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ว่า ขอให้ท่าน เห็นแก่ชีวิตผู้บริสุทธิ์อีกหลายชีวิตขอให้ท่าน ได้พิจารณา กระบวนการจับกุมในครั้งนี้ใหม่ไม่ใช่แค่แหวนคนเดียวแต่เป็นทั้ง7 คนค่ะ
อย่างที่พี่แหวงพูดไปตั้งแต่ต้นนะครับ ว่าวันนี้คณะ ของพยาบาลอาสาหรือว่าจิตอาสาไม่ได้รับความเป็นธรรม วันนี้ตำรวจออกหมายมาวันนี้คณะของเราก็เดินทางมาเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาโดยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับพยายามจะออกทุกข้อกล่าวหามาเลยพยายามจะยัดข้อกล่าวหาให้ได้ แต่วันนี้ไม่ยอมครับวันนี้เราจะมาปฏิเสธข้อกล่าวหาเรามารับทราบก็จริงแต่เราจะมาปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ท่านออกมา อย่ามองว่า ท่านจะออกข้อกล่าวหาใดๆมาก็ได้
รถมาเอง
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำเนี่ยก็เพื่อความสงบสุขของประเทศเพื่อความสงบสุขของประชาชนหมู่คนทั่วไป อันนี้ ผมไม่ทราบว่าท่านมองในมุมนี้จริงหรือไม่แต่ในมุมกลับกัน
ขณะนี้ 10:39 น.
การที่หน่วยพยาบาล
เพจข่าวพลังมดเรามาติดตามกันที่
ออกมาเพื่อปกป้อง ออกมาเพื่อช่วยเหลือน้องๆประชาชน
สถานีตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ค่ะขณะนี้ก็คือ
ออกมาช่วยเหลือกลุ่มนักศึกษา ที่ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรม
ขบวนแห่รถของคุณแหวนณัฐธิดามีวังปาซึ่งเป็นหน่วยปฐมพยาบาลแล้วก็ถูกหมาย
อนาคตในประเทศ แต่กลับ ถูกมองว่า
จากสน.
พวกเรานี่แหละคือท่อน้ำเลี้ยง
ประตูน้ำจุฬาให้มารับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้
พวกเรานี่แหละคือพวกหนุนหลังน้องๆนักศึกษา
จากคดีการจัดม็อบ เมื่อวันที่ 20 ตุลาค่ะ
อันนี้เราไม่เถียงเราหนุนหลังจริงครับ เราหนุนหลังเพื่อต้องการอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเหมือนกับน้องๆนักศึกษาที่ออกมาเรียกร้องเพื่อปกป้องสิทธิเสรีภาพของเขาท่านไม่อยากเห็นอนาคตของประเทศมันมีการเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้หรือท่านอยากเห็นเงินเดือนของพวกท่านอยู่แค่นี้จริงๆหรือ
ขณะนี้คุณแหวนณัฐธิดามีวังปาได้ยืนอยู่บนรถ
ท่านอยากใช้รถเก่าๆรถกระบะคันสีแดงๆของท่านแบบนี้อีกไปกี่ปี
เครื่องเสียงแล้วก็ แสดงหมาย
ท่านไปดูต่างประเทศสิครับ
จากสถานีตำรวจให้ทุกคนได้ชมแล้วก็
เจ้าหน้าที่ต่างประเทศ
ให้ผู้สื่อข่าวบันทึกภาพค่ะ
ขับรถเฟอร์รารี่ในประเทศดูไบนะครับท่านดูสิว่าเศรษฐกิจเขาเฟื่องฟูขนาดไหนแต่เศรษฐกิจของเรากลับอยู่กับที่ซบเซาเป็นเวลามานาน 6-7 ปีไม่มีอะไรคืบหน้าเลยจากนั้นนายประยุทธ์จันทร์โอชายังประกาศอีกว่าจะใช้ยุทธศาสตร์ชาติอีก 20 ปีเพื่อทำให้ประเทศดีขึ้นอีก 20 ปีท่านคิดดู 20 ปี จะมีสักกี่คนในตอนนี้ที่ยังอยู่ได้บ้าง ตอนนี้ 6-7 ปีเราก็แทบจะไม่มีอะไรจะกินกันอยู่แล้วแต่ท่านก็ยังจะใช้ยุทธศาสตร์เดิมๆคำพูดเดิมๆเรื่องเมื่อสมัยตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ชาติบางก่อนเอามาต่อประชาชนในยุคใหม่ที่เขาเข้าถึงโซเชียล มันไม่ใช่สิ่งที่ท่านทำแล้วประชาชนจะมองว่าท่านจะฉลาดขึ้นหรือว่าเก่งขึ้นหรือว่าเป็นความหวังของประเทศได้มากขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำในตอนนี้มันช่างหดหู่และน่าทุเรศที่สุด จะใช้คำว่าน่าสงสารไม่ควรใช้กับเขานะครับควรใช้คำว่า เขาเรียกว่ายังไงนะครับสังเวชอ่ะนะผมเห็นแล้วผมสังเวชในยุทธศาสตร์ชุดนี้จริงๆเวทนา ผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดี ทุกคนนะครับวันนี้ ทุกที่คุณไม่สังเกตเลยเหรอครับ คุณไม่สังเกตเลยหรือยังไง ว่าทุกวันนี้ประเทศของเรามีการออกมาเรียกร้องเพื่อปกป้องสิทธิเสรีภาพอยู่แทบทุกวัน ยังไงก็ช่างนะครับต้องขอประทานโทษหรือว่าขอโทษโรงพยาบาลด้วยนะครับที่อาจจะใช้เครื่องเสียงที่มันดังไปนิดนึงแต่วันนี้กลุ่มจิตอาสาจะไม่ยอมอีกแล้วท่านออกหมายมาเราก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาได้ วันนี้บอกเลยว่าเป็นไงเป็นกันพี่แหวงสู้มาเป็นระยะเวลาสัก10 กว่าปี สูญเสียหน่วยพยาบาลไปสัก3 คนถูกยิงตายโดยเจ้าหน้าที่ทหารอย่างที่พี่แหวงกล่าวไปตั้งแต่ข้างต้น แต่วันนี้พี่เขาออกมาเพื่อมาปกป้องตัวเองผมอยากให้ทุกคนสื่อบางคนนะครับช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันกระจายข่าวให้มันทั่วถึงนะครับขอบคุณมากครับ
ขณะนี้คุณแหวนณัฐธิดามีวังปา
พี่น้อง
จอดนี่เลย
สื่อมวลชนทุกท่าน แล้วก็ผู้ร่วม โดนหมายทุกๆคน เรียนท่านผู้กำกับสน.ประตูน้ำ จุฬาลงกรณ์ ผมนายณรงค์ศักดิ์มณี ถ้าพูดชื่อนี้ก็ไม่ได้รู้จักกันเท่าไหร่หรอกแต่ถ้าบอกว่าอดีตเคยเป็นแกนนำเสื้อแดงเสคลองเตยก็น่าจะคุ้นๆครับท่านตำรวจ
พร้อมกันทีเดียวเลย
วันนี้
นะคะ
เรามารายงานตัว
วันนี้ที่เดินทางมาเนี่ย
ใครจะปฏิเสธก็ปฏิเสธผม
แหวนได้รับหมายในวันอาทิตย์ ซึ่งขอชื่นชมเจ้าหน้าที่
เพราะเราคิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด
ชุดจับกุมนะคะ ขยันมากในวันอาทิตย์ก็ทำงาน
เพียงแต่ว่า
ได้รับหมายประมาณช่วงบ่าย
เรารักประชาธิปไตย
ต้นๆโดยที่
เรารักความถูกต้อง
เขาแจ้งในหมายมาว่าเป็นผู้จัดกิจกรรม
เราจึงออกมารวมตัวกัน จริงๆแล้วพวกเรา
ในวันที่ 27 ตุลา
ไม่ได้เป็นตัวตั้งตัวตี
63นะคะ
ตัวดีคือเยาวชน
ซึ่งตรงนี้เนี่ย พี่แหวนได้รับการประสานงานจากทางผู้จัดมา การประสานงานขอกำลังให้เข้ามาดูแลมวลชน ซึ่งเราเป็นหน่วยแพทย์ภายใน หน่วยแพทย์ภายในที่จะเข้ามาตรงนี้ได้ก็คือต้องได้รับการประสานขอกำลังหรือทำการร้องขอจากผู้จัดหรือว่าผู้ดูแลงานนั้น สิ่งที่ เราได้ช่วยเหลือประชาชนมาจากอดีตถึงปัจจุบันตลอดระยะเวลา10 กว่าปี ถามว่าโดนหมายนี้ ทำให้เราหวาดกลัวไหมมันทำให้เราเสียใจมากกว่าเสียกำลังใจ น้อยใจเราปฏิบัติหน้าที่ เราช่วยเหลืออย่างเสมอภาคไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทหารไม่ว่าจะเป็นประชาชนนิสิตนักศึกษาเราให้ความช่วยเหลืออย่างเสมอภาคทุกคนหากบาดเจ็บหากอาการหนักเรานำส่งโรงพยาบาลตามสิทธิ์ของผู้ป่วยสมมุติว่ามีการชุมนุมที่รังสิตแต่สิทธิ์รักษาของผู้ป่วยอยู่บางบัวทองเราก็นำส่งให้จากรังสิตเนี่ยให้ถึงบางบัวทองเราไม่ได้ว่าดูแลแค่ภายในอย่างเดียวนะคะเรามีรถ ambulance ที่เข้าไปดูแลแล้วก็รองรับผู้ป่วยตรงนั้นด้วยพร้อมยุทโธปกรณ์อุปกรณ์การแพทย์ครบซึ่งตรงนี้เนี่ยการร้องขอเนี่ยมีอยู่2แบบก็คือ1การร้องขอด้วยวาจา2ก็คือการร้องขอโดยมีเอกสารตรงนี้เนี่ยไม่ว่าการร้องขออย่างใดอย่างหนึ่งเราเข้าไปดูแลได้ซึ่งถามว่าผิดกฎหมายไหมเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายอย่างใดเลยสิ่งที่เราเข้าไปประสานอันดับแรกเลยก็คือประสานทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ประสานทางเวทีแจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเราขออนุญาตเข้ามาดูแลผู้บาดเจ็บผู้ป่วยในที่ชุมนุมแล้วก็แจ้งทางเวทีว่ามีหน่วยยาเราตั้งเต็นท์อยู่ตรงนี้มีรถพร้อมบริการรับส่งผู้ป่วยออกหากว่าเราไม่มีรถ ambulance ไปในวันนั้นเราก็จะประสานเจ้าหน้าที่ที่เป็นอาสาที่อยู่ใกล้เคียงถ้าเป็นเขตในกรุงเทพเราก็จะประสาน1669กับท่านผอ.พรเทพพึ่งรัศมีแล้วก็ในพื้นที่ของปทุมธานีตรงนี้เราก็ ประสานกับทางอาสาทางนี้ไปนะคะสิ่งที่ อาสาได้รับในวันนี้ มันคือการบั่นทอนการลดทอนกำลังใจของน้องๆนักศึกษาที่ออกมาเป็นแนวร่วมในการดูแลมวลชนตรงนี้ ซึ่งแหวนเห็นว่ามันไม่ถูกต้องและมันไม่ชอบธรรม ตรงนี้เนี่ยก็อยากจะวิงวอนขอความเป็นธรรมนิดนึงนะคะสิ่งที่ได้รับมามันเกินกว่าเหตุแหวนไม่ใช่ผู้จัดถ้าวันนั้นแหวนขึ้นเวทีแหวนไฮปาร์คหรือแหวนไปจัดระบบระบอบอะไรต่างๆในที่ชุมนุมก็ว่าไปอย่างแต่อันนี้เราเข้าไปเพื่อที่จะดูแลมวลชนภายในเท่านั้นขอบคุณมากค่ะ
มองว่าการตั้งข้อกล่าวหาของเจ้าหน้าที่เนี่ยมาเป็นการละเมิดสิทธิ์โดยเฉพาะในกลุ่มแพทย์และพยาบาลที่เข้าไปดูแลยังไงบ้าง
คือมันละเมิดสิทธิ์มันเป็นการทำให้หวาดกลัวและเสียขวัญกำลังใจแล้วก็ละเมิดสิทธิ์ของ หน่วยพยาบาลอาสาแทบจะทุกคนเลยค่ะที่เข้ามาทำงานตรงนี้ทุกคนมองว่ามันคือเรามีสิทธิ์ในการช่วยเหลือจากการที่เราร่ำเรียนมานะคะสิ่งที่เราไปร่ำเรียนมาเราก็ใช้ทุนส่วนตัวในการเรียนอุปกรณ์ยาต่างๆที่เราเอามาออกหน่วยตรงนี้ก็มาจากทุนส่วนตัวของพวกเราทั้งสิ้น สิ่งที่ตำรวจทำกันกับพวกเราในวันนี้ มันคือการละเมิดสิทธิ์โดยชัดเจนและเป็นการยัดเยียดข้อกล่าวหาให้เกิดความหวาดกลัวและวิตกกังวลต่อหน่วยแพทย์ทุกหน่วยที่ไม่เข้าใจ ค่ะ
ครับพี่แหวนครับที่โดนข้อกล่าวหาครั้งนี้เนี่ยเป็นไปได้หรือเปล่าว่าที่ผ่านมาเคยถูกดำเนินคดีเคยร่วมการชุมนุมกับคนเสื้อแดงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันพี่แหวนไม่เคยไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มคนเสื้อแดงหรือกลุ่มไหนๆจะเข้าไปเป็นหน่วยพยาบาลอาสาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยคือเราเห็นในสิ่งที่มันขาดหายไปในสังคมก็คือว่าหน่วยแพทย์ภายในแต่ละในที่ชุมนุมที่เราเข้าไป ลงพื้นที่ไปสังเกตการเราเห็นในสิ่งที่มันขาดเราแค่ไปเติมในสิ่งที่มันขาดเพื่อช่วยเหลือประชาชนในด้านสิทธิมนุษยชนเพียงเท่านั้น ค่ะ
มองว่าการที่เจ้าหน้าที่ทำมาอย่างนี้ถือว่าเป็นการฟ้องสแลปหรือว่าเป็นการกลั่นแกล้งเราไหม
มากค่ะ มากๆนี่คือการกลั่นแกล้งโดยชัดเจนซึ่งถามว่า มันจะสร้างความแตกแยกระหว่างหน่วยแพทย์กับเจ้าหน้าที่รัฐด้วยซ้ำ ซึ่งตอนนี้ บอกตรงว่าบุคลากรหน่วยแพทย์ที่อยู่ในกลุ่มส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่ยอมพี่แหวนถึงได้เป็นตัวแทนมาเพื่อที่จะมารับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้แล้วก็ขอให้ทางนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยช่วยชี้แจงด้วยค่ะว่าเราเป็นผู้จัดยังไง
ค่ะ
นะคะ
เราจะต่อสู้ข้อกล่าวหาไงบ้างครับ
อันนี้เนี่ย คือข้อต่อสู้ของเราเนี่ยมีอยู่อย่างเดียวคือต้องถอนเท่านั้นขอให้ทางเจ้าหน้าที่นี้ถอนหมายเท่านั้น นะคะ
เบื้องต้นคือปฏิเสธข้อกล่าวหานี้
ปฏิเสธค่ะ
ค่ะ โอเค
ค่ะ
มีคิดจะฟ้องกลับไหมคะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับทนายถามว่าคิดอยากจะฟ้องกลับไหม ขอให้ทางทนายเป็นผู้ตัดสินใจนะคะถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีสมควรค่ะและเป็นการปกป้องน้องๆทุกคนด้วย นะคะขอบคุณมากค่ะ
คุณแหวนณธิดามีวังปานะคะมาพร้อมกับหมายแล้วก็ มวลชนที่ตามมาให้กำลังใจเนื่องจากว่าคุณแหวนเป็นอาสาพยาบาลที่เข้ามาดูแลในม็อบการชุมนุมก็จึงโดนหมายเรียก เอ๊ะหมายนี้คุณแหวนโดนในเป็นแกนนำด้วยไหมคะ
เป็นแกนนำค่ะเป็นผู้จัดเลยค่ะ1 ใน 7แกนนำ
คุณแหวนโดนข้อหาเป็นแกนนำด้วยเลยนะคะทั้งที่มาในลักษณะของ พยาบาลอาสาแล้วก็มีการร้องขอให้เข้ามาช่วยดูแลในพื้นที่ค่ะ จึงมีการมาด้วยขบวนแห่ โดยมี รถขบวนแห่ของกลุ่มแดงก้าวหน้า63แล้วก็ตอนนี้ได้มาถึง หน้าสถานีตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ซึ่งก่อนหน้านี้แกนนำหลายๆคนที่เดินทางมาถึงได้ขึ้นไปบนชั้น3ของสถานีตำรวจในห้องสอบสวนแล้ว แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่คุณแหวนคงจะเดินทางขึ้นไป ยัง บนสถานีตำรวจค่ะ 10:50 น.ขอยุติการไลฟ์สดในช่วงนี้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามข่าวพลังมดค่ะขอบคุณค่ะตอนนี้เรายังอยู่กันที่หน้า สถานีตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ค่ะ